คำว่าตามมาตามกลับนะ มันเป็นคำที่ฟังฟังดูแล้วมันรู้สึกอบอุ่น <laughs> มีความหวัง นะ เราตามเข้าไปเดี๋ยวเขาก็ตามเรากลับมา ยิ่งใน สภาวะที่เราต้องการคนเข้ามาเยี่ยมบ้านเยอะๆนะต้องการ คนที่จะมา ช่วยผลักดัน นะ เราก็มีความหวังเอออย่างน้อยเราตามเขาไปเดี๋ยวเขาก็ตามเรากลับ นะแต่ความเป็นจริงนะครับหลายท่านก็ออกมา บ่นบอกว่าตามไปเป็นพันกลับมาเป็นร้อย มันโกงกันนี่หว่า นะมันก็อาจจะเป็นไปได้นะครับคือเราอาจจะตามไม่ถูกวิธีนะเขาก็เลยไม่ได้ตามกลับ นะ ฉะนั้นนะครับ สิ่งที่ดีที่สุดนะครับก็คือการทำสาระดีๆนะครับให้กับ เพื่อนๆเราได้ติดตามนะครับ อาจจะช้าบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับทำไปเรื่อยๆตามสไตล์ของพวกเรานะครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับสวัสดีครับ